เจ็ดสิบสอง อุโมงค์ ระยะทางใต้ดินกว่า แปดร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร และงบประมาณมหาศาลถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาท นี่คือความท้าทายในการสร้างทางรถไฟเสฉวนทิเบต หนึ่งในเมกะโปรเจกต์โครงสร้างพื้นฐานที่ยิ่งใหญ่ และเป็นที่ถกเถียงมากที่สุดในยุคนี้ เส้นทางนี้จะเชื่อมต่อเทือกเขาหิมาลัยที่เคยเป็นกำแพงธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ สู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่โลกต้องจับตามอง โครงการนี้เป็นการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ของจีน แต่ก็มาพร้อมคำถามสำคัญว่า มันจะเปลี่ยนแปลงภูมิภาคนี้อย่างไร มาค้นหาคำตอบไปพร้อมกัน เส้นทางรถไฟเสฉวนทิเบตมีความยาว หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตร กำลังถูกสร้างขึ้นบนพื้นที่ที่ลำบากที่สุดในโลก โดยเชื่อมเมืองเฉิงตู เมืองหลวงของมณฑลเสฉวน เข้ากับลาซาเมืองหลวงของทิเบต ระยะทางเทียบเท่าการเดินทางจากเชียงใหม่ไปยะลา โดยในปัจจุบัน การเดินทางระหว่างสองเมืองนี้ใช้เวลาถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง แต่เมื่อรถไฟเส้นนี้สร้างเสร็จ เวลาการเดินทางจะลดลงเหลือเพียง สิบสาม ชั่วโมงเท่านั้น โดยมีกำหนดจะก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โครงการนี้แสดงถึงความสามารถในการก่อสร้างบนพื้นที่ที่ยากลำบากที่สุดในโลก นี่ไม่ใช่ทางรถไฟธรรมดา แต่เป็นทางรถไฟระดับสูงที่พาดผ่านที่ราบสูงทิเบต หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อหลังคาโลก การสร้างเส้นทางนี้ต้องเผชิญกับความสูงที่ทำให้อากาศเบาบางจนมีออกซิเจนไม่เพียงพอ แม้แต่การยืนอยู่นิ่งๆก็อาจทำให้หายใจลำบากได้ รถไฟที่ใช้ในเส้นทางนี้คือ China Railway ซี อาร์ สองร้อย เจ ซึ่งออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อรับมือกับสภาพอากาศและอุปสรรคของพื้นที่สูง ตัวรถไฟติดตั้งระบบออกซิเจนทั้งแบบกระจาย และแบบปล่อยเฉพาะจุด เพื่อช่วยลดอาการแพ้ความสูงให้กับผู้โดยสารโดยเฉพาะ เส้นทางรถไฟสายนี้ต้องเผชิญกับความสูงที่ต่างกันถึง สามพัน เมตร หรือเกือบ หนึ่งหมื่น ฟุต จุดเริ่มต้นอยู่เมืองเสฉวนที่ความสูงเพียง สามร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล แต่เมื่อถึงเมืองลาซา ความสูงจะเพิ่มขึ้นถึง สามพัน เมตรที่น่าทึ่งคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเส้นทางนี้อยู่บนพื้นที่ที่สูงกว่า สามพัน เมตร โครงการนี้มีขนาดใหญ่มหาศาล ทางรถไฟสายนี้จะมีอุโมงค์ทั้งหมด เจ็ดสิบสอง แห่ง รวมความยาวกว่า แปดร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร ซึ่งคิดเป็นมากกว่าครึ่งหนึ่งของเส้นทางทั้งหมด โดยอุโมงค์ที่ยาวที่สุดคืออุโมงค์หยง ที่มีความยาวถึง สี่สิบสองจุดห้า กิโลเมตร ยาวกว่าชาแนลทันเนลที่เชื่อมอังกฤษกับฝรั่งเศส ซึ่งถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ยุคใหม่ ความท้าทายไม่ได้หยุดแค่ความสูงเท่านั้น วิศวกรยังต้องเผชิญกับสภาพอากาศสุดขั้ว พื้นดินเยือกแข็ง และการเปลี่ยนแปลงหรือความเคลื่อนไหวของเปลือกโลก การสร้างรางรถไฟบนพื้นที่ที่แช่แข็งเกือบตลอดปี แต่กลายเป็นดินเหลวในช่วงฤดูร้อนสั้นๆ นอกจากนี้อุณหภูมิในพื้นที่ยังแกว่งตัวสุดขีด ตั้งแต่ร้อนจัดในฤดูร้อนไปจนถึงหนาวจัดในฤดูหนาว โครงสร้างต้องออกแบบมาให้ทนต่อความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ โดยไม่บิดงอหรือแตกร้าว ยิ่งไปกว่านั้น เทือกเขาหิมาลัยยังเป็นพื้นที่ที่เกิดแผ่นดินไหวบ่อยครั้ง ซึ่งเพิ่มความซับซ้อนให้กับโครงการนี้อีกระดับ วิศวกรต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย แต่พวกเขาใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ามาช่วย อย่างเช่นอุโมงค์มิลิน ที่ยาวถึง สิบ กิโลเมตร และอยู่ลึกลงไปใต้เทือกเขากว่า หนึ่งพันสองร้อย เมตร กำลังถูกสร้างด้วยเครื่องเจาะอุโมงค์แบบพิเศษหรือ ที บี เอ็ม ซึ่งออกแบบมาเฉพาะสำหรับโปรเจกต์นี้ เครื่อง ที บี เอ็ม นี้ยังเป็นเครื่องที่ใหญ่และทรงพลังที่สุดในโลก แต่ทำไมจีนถึงยอมลงทุนมหาศาลในโครงการนี้ คำตอบคือผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ทางรถไฟสายนี้ถูกวางแผนให้เปลี่ยนโฉมทิเบต จากภูมิภาคที่เคยล้าหลังที่สุดแห่งหนึ่งของจีน ให้กลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่มีความคึกคักและเชื่อมโยงกับภูมิภาคอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเชื่อมต่อระหว่างทิเบตกับจีนตอนกลาง และตะวันออกจะดีขึ้น ส่งผลให้การขนส่งสินค้ารวดเร็วขึ้น ต้นทุนถูกลง และอาจกระตุ้นการค้าและการท่องเที่ยวได้อย่างมหาศาล การท่องเที่ยวเป็นปัจจัยสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม ด้วยธรรมชาติที่งดงามและวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ ทิเบตดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกอยู่แล้ว แต่เมื่อการเดินทางสะดวกขึ้น จะยิ่งทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด ซึ่งหมายถึงรายได้มหาศาลที่จะเข้าสู่ชุมชนท้องถิ่น อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เช่นโรงแรม ร้านอาหารและบริษัททัวร์ อาจเติบโตอย่างรวดเร็ว สร้างโอกาสการจ้างงานนับไม่ถ้วน และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้อย่างมหาศาล ทางรถไฟสายนี้ยังช่วยเปิดทางสู่ทรัพยากรแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์ของทิเบต เช่นทองแดง เหล็กและแร่หายาก ซึ่งจำเป็นต่อเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าและกังหันลม การขนส่งที่สะดวกขึ้นอาจทำให้การทำเหมืองแร่เหล่านี้มีความคุ้มค่ามากขึ้น และเปลี่ยนให้ทิเบตกลายเป็นศูนย์กลางสำคัญในห่วงโซ่อุปทานระดับโลกได้ในอนาคต แม้โครงการนี้จะมีประโยชน์ทางเศรษฐกิจมากมาย แต่ก็มีปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่ต้องจับตามอง ระบบนิเวศของทิเบตซึ่งเปราะบางอย่างยิ่ง เป็นบ้านของสัตว์หายากอย่างเสือดาวหิมะ และนกกระเรียนคอดำ อาจได้รับผลกระทบจากโครงการนี้ กิจกรรมของมนุษย์ที่เพิ่มขึ้นอาจทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยและสร้างมลพิษ นอกจากนี้ทิเบตยังมีโครงสร้างพื้นฐานจัดการขยะที่จำกัด การก่อสร้างอาจส่งผลเสียต่อแหล่งน้ำสำคัญในพื้นที่ด้วย การสร้างทางรถไฟนี้ยังส่งผลกระทบต่อสังคม และวัฒนธรรมของชาวทิเบตอย่างมาก การเชื่อมต่อที่ดีขึ้นช่วยให้ชาวทิเบตเข้าถึงการศึกษาและบริการสุขภาพได้ง่ายขึ้น แต่ในอีกมุมหนึ่ง ก็อาจนำไปสู่การหลั่งไหลของนักท่องเที่ยว และผู้อพยพชาวฮั่น ซึ่งอาจทำให้วัฒนธรรมดั้งเดิมของทิเบตเลือนหายไป นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงที่ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจส่วนใหญ่ จะตกเป็นของคนนอกหรือบริษัทใหญ่ มากกว่าที่จะส่งเสริมความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่ นอกจากด้านเศรษฐกิจและวัฒนธรรมแล้ว ทางรถไฟสายนี้ยังมีผลกระทบในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างสำคัญ สำหรับจีน เส้นทางนี้ช่วยเพิ่มความสามารถในการควบคุมทิเบต ซึ่งเคยเป็นพื้นที่ที่มีความขัดแย้งทางการเมืองในอดีต ในขณะเดียวกัน อินเดียมองว่าโครงการนี้อาจเพิ่มความได้เปรียบทางการทหารให้กับจีน ซึ่งสร้างความกังวลในเรื่องความมั่นคงบริเวณชายแดน ความคิดเห็นของชาวทิเบตเกี่ยวกับโครงการนี้มีทั้งด้านบวกและด้านลบ บางคนมองว่านี่เป็นโอกาสทางเศรษฐกิจที่จะช่วยพัฒนาชุมชน แต่ก็มีคนกังวลเรื่องการสูญเสียที่ดิน และทรัพยากรให้กับผลประโยชน์ภายนอก ด้านรัฐบาลจีนยืนยันว่าโครงการนี้จะช่วยลดความยากจนและพัฒนาภูมิภาค แต่หลายฝ่ายยังคงตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพของมาตรการปกป้องสิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมท้องถิ่น ทางรถไฟเสฉวนทิเบตคือจุดตัดสำคัญของความท้าทายในด้านเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม การสร้างสมดุลระหว่างผลประโยชน์เหล่านี้จะเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ ซึ่งจะกำหนดอนาคตของทิเบต จีนและพื้นที่ในเทือกเขาหิมาลัยไปอีกหลายทศวรรษ นี่คือเรื่องราวของทางรถไฟเสฉวนทิเบต โครงการที่ไม่เพียงแค่สร้างเส้นทางคมนาคมใหม่ แต่ยังเชื่อมโยงความท้าทายในด้านเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม โครงการนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถของมนุษย์ในการรับมือกับธรรมชาติและเทคโนโลยีในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่คำถามสำคัญยังคงอยู่ ความสมดุลระหว่างการพัฒนากับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ และอนาคตพื้นที่ในหุบเขาหิมาลัยจะเป็นอย่างไรต่อไป ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาจากช่องของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ